สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ก็เอานกมาโชว์นะครับ เอานกเชื่องเชื่องมาโชว์ให้กับ เพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ และผู้ติดตามทั้ง สี่พัน คนนะครับเนาะ ก็เอาความน่ารักของนกแก้วริงเน็ตนะครับ แสนเชื่องมากเลยนะครับนะ เอามาโชว์เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็ น้องร้องหิวนะครับนะ ถึงเวลาที่จะได้ป้อนแล้วละ หิวละ ร้องละ ครับนะ จัมโบ้ ร้องหิวแล้วครับ ร้องหิว เรียกชื่อไม่ได้เลยนะครับ ร้องหิว ขนนะครับ ตอนนี้ขนสวยมากเลยนะครับนะ ขนสวยมากเลยนะครับ ขนสวย สุขภาพดีนะครับ แข็งแรงดีนะครับ ส่วนนกที่ขน ปุยปุยนะครับนะ ก็ดูแลกันนิดนึงนะครับ เพราะว่า นกถ้าสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วขนปุยปุยนะครับ ดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าน้องน่าจะ มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพแล้วนะครับนะ ก็ วันนี้นะครับ เอานกมาโชว์นะครับ เอานกมาโชว์ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามตั้งแต่เป็นลูกป้อนนะครับ จนโตแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็อายุสองเดือนแล้วนะครับ สองเดือนแล้วนะครับ ย่างเข้าสามเดือนก็ จะงดลูกป้อนแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังป้อนได้อยู่นะครับนะ ยังป้อนได้อยู่ นะ ก็ เอานกเชื่องๆมาโชว์นะครับ ตอนนี้น้อง มี เอฟ ซี บางท่านนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับว่าน้อง เรียกมาหา แล้วก็ เชื่องอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยให้จับนะครับ ปกติแล้วนกเป็น ประเภทที่ห่วงตัวอยู่แล้วนะครับนะ นกแก้วลิงเน็ตเป็นประเภทที่ห่วงตัวอยู่แล้ว แต่ก็มีบางตัวที่ให้จับบางตัวก็ห่วงหนักมากเลยนะครับ อยู่ที่บางตัวนะครับ อยู่ที่บางตัว บางตัวก็ให้จับ บางตัวก็เชื่อง ก็ให้จับบางตัวเชื่อง แต่ก็ไม่ให้จับนะครับนะ ก็อยู่ที่ นกลิงเน็ตบางตัวนะครับนะ ก็วันนี้มี ข้อมูลดีๆมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ เล่าสู่กันฟังนะครับ ประสบการณ์ในการเลี้ยงนกแก้วลิงเน็ตนะครับนะ ก็ โตขึ้นนะครับนะ โตขึ้นแล้ว ตัวนี้โตขึ้นแล้ว เพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็จะเอาความรู้นะครับที่มีอยู่นะครับ ที่ศึกษามาจากในกลุ่มนะครับ ก็จะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังกันนะครับนะ ก็ วันนี้ สวัสดีครับ